ผ่านไปเดือนครึ่งนะครับ ลูกก็ ประมาณนี้ครับ เดือนครึ่ง แล้วแต่ช่อไหนจะออกก่อนเลยอันนี้ น่าจะออกมาก่อน เดือนครึ่งประมาณนี้ครับ ไอ้นี่นะเป็นรุ่นหลัง ลูกเท่าถั่วเขียวช่วงนี้ก็ระวังเพลี้ยครับต้อง พ่นกันเพลี้ยกันรา อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ดูลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ช่อมัน ดำๆเหมือนจะโดนลา รอให้มันโตก่อน บางช่อก็ดูสวย บางช่อไม่สวย ออกก่อน อันนี้เป็นไบโคนัวครับ อันนี้เป็น น่าจะลิลลี่ลูกกลมๆไว้รอดูตอนโตครับเป็นไง